เดตข่าวของซุปตาจากฮ่องกงค่ะ ที่บินด่วนมาเล่นหนังไทยค่ะ
ผมรักคุณ อืมสวัสดีครับเอ่อ
ซุปเปอร์สตาร์รุ่นใหญ่จากเกาะฮ่องกงเยิ่นต๊ะหัว
我很喜欢他，ผมรัก
ปลีกตัวจากกองถ่ายหนังที่ปักกิ่งจีนแผ่นดินใหญ่ เพื่อมาร่วมแสดงหนังสั้นเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโครงการทศพิธธรรมราชา เรื่องบ้านของบุญเหม็น ประกบนางเอกไทยอ้อมพิยดาแบบไม่รับค่าตัว เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยพักใหญ่ และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และรักในหลวงเช่นเดียวกับคนไทย เมื่อรู้ว่าเพื่อนซี้แซมยุรนันท์มีโครงการทำหนังเฉลิมพระเกียรติ จึงขอมีส่วนร่วมทันที ซึ่งแม้จะรับบทขอทานสติไม่สมประกอบ แต่สิ่งที่บุญเม้นทำมาตลอดชีวิตก็คือการเป็นผู้ให้ และเทิดทูนพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงที่อยู่บนเหรียญบาทค่ะ
呃，从以前到现在，呃，我在泰国那么久哈，从我十几岁到泰国，都很喜欢这个地方。我觉得他对呃泰国的朋友、他的人民，而且呢有一个很大的贡献，所以呢，我非常非常尊重呃泰王。所以呢，我们这个电影呢，就通过一个金币哈，有泰王的金币，能够把所有的爱传达出去，所以我很荣幸能够参与这个这个活动。